สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านนะ วันนี้มีตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์นะครับ ของบริษัทที่ชื่อว่าซินหัวเทคจำกัด รับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึง 23 เดือนสิงหาคม 65 นะครับ รายละเอียดการรับสมัครงานก็คือว่าเป็นตำแหน่งขับรถยนต์เติมวัตถุดิบกาแฟ ตามโรงงานนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะ เนื้องานเป็นแบบนี้นะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทชินหัวเทคจำกัดนะ เลขที่ 2014/3-4 หมู่ 4 ซอย 6 เทพารักษ์ อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะ 10270 มีหมายเลขติดต่อด้วยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 02757 8866ถึง7นะครับ อีกครั้งนะ 02757 8866ถึง7นะครับ ท่านดูข้อมูลตำแหน่งงานนะครับ เป็นการทำงานแบบงานประจำนะครับ อัตราค่าจ้างต่อเดือน ก็รับที่ 12,000 บาทต่อเดือน จำนวนที่รับสมัครทั้งสิ้นก็ 4 อัตรานะ ตอนนี้ยังไม่ได้คนนะครับ ต้องการทั้งหมด 4 คนนะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งสำหรับงานนี้นะเป็นเพศชายนะครับ อายุต้องอยู่ระหว่าง 22 ไม่เกิน 44 ปีนะ แล้วก็เรื่องวุฒิการศึกษาก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ทำงานก็เช่นเดียวกัน คือไม่ระบุไว้ แสดงว่าเขาก็เปิดโอกาส รับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะ หรือว่าจบชั้นไหนก็ถ้าสามารถขับรถยนต์ได้ก็มีโอกาสทุกคนนะครับ ใครสนใจต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอให้ได้งานทำทุกคนนะครับ สวัสดีครับ